ช่องติ่งดารา ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
แถมให้ฟรีแต่อันนี้คือเรามีให้เลยแล้วก็
อ่า
built-in ที่เพื่อนเห็นอยู่ราวตากผ้าที่เพื่อนเห็นอยู่
ไม่ใช่ <laughs> เออ
มีหมด โซฟา โซฟาที่เพื่อนเห็นใครที่เพิ่งเข้ามาดูโซฟานี้เพื่อนๆก็ได้ผ้าม่านไม่ได้ชั้นเดียวเป็นสองชั้นแล้วแบบคือทำอย่างดีของดี
ครับ อ่า ครับ
พร้อมอยู่ง่ายๆคือคุณเข้ามาตัวเปล่าพร้อมของมาแช่ตู้เย็นหรือถ้าไม่มีของแช่ตู้เย็นคุณก็เดินลงไปหาซื้อของข้างล่างได้เพราะว่าที่สำคัญโครงการของเราอยู่ใกล้รถไฟฟ้า
ใช่ ถูกต้อง ถูกต้องและนอกจากนั้นนะฮะแค่ตอนนี้เดินเข้ามาดูนะเข้ามาชมอ่ะได้แก้วกลับบ้านด้วย
อืม อ่ะผมเจอคน
เออซื้อแก้วแถมคอนโดมีที่ไหนอ่ะ
ผมเจอคนคนคนกวนอีกแล้วถามว่ามีที่จอดฮอไหม
ว่าไงครับ ไม่
เขาถามว่าแก้วแบบไหนคะอยาก
มาแก้วแบบไหนแก้วแบบไหนแก้วแบบนี้นะฮะ นี่นี่ควง ควงควง
แก้วนี้
ยังไงครับดียังไงฮะ
อ้าว ใส่น้ำได้
ใส่น้ำได้
สิ่งที่เพื่อนๆผมจะบอกให้เลยใครที่ดูไลฟ์นี้อยู่นะครับผมแคปหน้าจอผมไปเลย
ครับ
แล้วคุณก็เอาไปประจานด่า ไม่ใช่คือคุณแคปหน้าจอผมพรุ่งนี้คุณแค่ไปโครงการของเสนาเนี่ยหลายๆโครงการที่เราแนะนำเดี๋ยวเราจะมาย้ำอีกทีขอย้ำตอนนี้เลยดีกว่าเผื่อคนไม่ทราบสิบเก้าโครงการที่เรามาพูดถึงวันนี้สิ่งที่วันนี้ทำไมผมถึงมา
ครับ ครับ
วันนี้ที่ผมจะบอกให้คือว่าห้องที่เพื่อนๆเห็นระหว่างนี้เราเดินไปด้วยเลย
อ่าเดินไป
อ่ะเรามาดูกันใหม่ห้องที่เพื่อนๆเห็นที่ผมดูผมไม่ได้มาแบบว่าให้พวกคุณดูแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยราคามันไม่แพงแล้วพวกคุณอยากได้แล้วสุดท้ายพอจะซื้อจริงอ้าวกูต้องรออีกหกเดือนกูต้องรออีกปีหนึ่งไม่ใช่ไลฟ์นี้สิบเก้าโครงการที่ผมพาเพื่อนๆมาดูพร้อมอยู่
ครับ อืม พร้อมอยู่
ของทุกอย่างพร้อมใช้มันคุ้มค่าตรงนี้สิบเก้าโครงการที่ผมจะมาบอกนะครับผม
อ่ะที่ไหนบ้างที่ไหนบ้างย้ำหน่อย นี่ <laughs> ลูกเล่นเยอะเหลือเกิน
โครงการนิชห้าโครงการนิชโมโนรามคำแหงใครอยู่แถวรามคำแหงพรุ่งนี้เข้าไปดูเล่นได้เลยและเข้าไปปุ๊บเราให้แก้วน้ำเลยผมเชื่อว่าหลายคนพรุ่งนี้จะไปนะครับแต่ว่าต้องบอกก่อนว่าวันนี้ต้องขอบคุณหลายคนที่ปิดการขายไปเยอะมากทุกคน
ครับ ครับผมกี่ห้องแล้วนะกี่ห้องแล้ว
ตก สามพัน กว่าห้อง
เออ
ไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะครับ
นี่ผลิตไม่ทันแล้วนะ
การการขายไม่ใช่เรื่องเล่นๆการขายคอนโดขายบ้านไม่ใช่เรื่องง่ายแต่ว่าแบบที่ผมย้ำฐานผมมีแต่คนรวย
ครับ เออ
ฐานผมมีแต่เศรษฐีที่ดู
ครับ
มันเลยเป็นเรื่องง่ายในการขายมันมันซื้อง่ายขายคล่องกว่าครีมทาตัว
เอออ่ะ
เข้าใจป่ะพี่
มีที่ไหนบ้างที่ไหนบ้าง
มานิชโมโนรามคำแหง
ครับ
นิชโมโนแจ้งวัฒนะนิชโมโนเมกะสเปซบางนา
ครับ
นิชโมโนพระรามเก้านิชโมโนสุขุมวิทปู่เจ้า
อืม อันนี้ในเครือนิชโมโนนะ
อ่าแค่นิชโมโนเนี่ยคอแห้งขอน้ำหน่อย
อ่า เออ
อืมต่อฝากอันหน่อยพี่อืม
อ่าต่อต่อต่อต้องบอกว่าสิบเก้าโครงการนี้ไม่ใช่มีแค่นี้นะแต่อันนี้คืออยู่ในโปรโมชั่นของเสนากล้าให้
อืม ครับ
ย้ำอีกครั้งหนึ่งก็คือทำให้ซื้อได้ง่ายขึ้น
อืม ครับ
ผ่อนถูกขึ้นแล้วก็มีของแถมเพียบด้วยนะครับอ่ะต่อมาเฟล็กซี่บ้างครับเฟล็กซี่มีเฟล็กซี่สาทรนะครับเจริญนครเฟล็กซี่สุขสวัสดิ์เฟล็กซี่และนาทิเบตนะฮะเฟล็กซี่เตาปูนอินเตอร์เชนนั่นเองนะครับ
อืม อืม
เสนาคิดครับอ่ะมีน้ำให้ดูน้ำหน่อยน้ำก็ของเสนาเองนะ
น้ำนี่ก็เป็นของเสนาเองนะฮะซึ่งผมอ่าไปต่อเรื่องคอนโดก่อน
นะฮะ เอาเสนาคิดครับเสนาคิดบางนากมยี่สิบเก้าก็ซื้อแก้วแถมน้ำนะฮะ เสนาคิด บี ที เอส สะพานใหม่ครับเสนาคิดฉลองกรุงลาดกระบังแช่ตู้เย็นด้วยกลัวไม่เย็น
แช่ตัวเองขวดเปล่า
เสนาคิด เอ็ม อาร์ ที บางแคครับ
อืม
เสนาคิดรัตนาธิเบศรบางบัวทองศรีนครินทร์ศรีด่าน
ขออีกทีไม่ได้ฟังพี่
เออเอาเอาใหม่แล้วอ่ะอ่ะเอาใหม่เอาให้เต็มที่ดิ
อ่ะ อ่ะผมจะบอกให้
ให้ให้คุ้มหน่อยให้คุ้มหน่อย
เฟล็กซี่สี่โครงการนะครับผมเฟล็กซี่สาทรเจริญนครใครอยู่แถวนั้นพรุ่งนี้ไปดูได้เลยเฟล็กซี่สุขสวัสดิ์เฟล็กซี่รัตนาธิเบศรเฟล็กซี่เตาปูนอินเตอร์เชน
ครับ เอาเอาอีกทีนึงอีกทีเช็คสองห้าสี่สามสอง
ไม่เอาผมขอข้ามไปเสนาคิดเลยแล้วกัน <laughs> เสนาคิดแปดโครงการนะครับผมเสนาคิดบางนากมยี่สิบเก้าเหรอ
อ่า
แล้วก็เสนาคิด บี ที เอส สะพานใหม่
อืม
ใกล้ บี ที เอส ด้วยหลายโครงการนี่คือใกล้
ใช่
บี ที เอส
อยู่แนวรถไฟฟ้าเลย
อยู่แนวรถไฟฟ้าว้าว มีรถรับส่งด้วยเป็นรถไฟฟ้าซึ่งซึ่งจริงๆมันดีมากเลยนะคุณแค่เดินลงไปปุ๊บมีคนขับรถรับส่งไปที่รถไฟฟ้าแถมที่สำคัญส่วนกลางมีหลายคนสงสัย
ครับ ครับ
การซื้อบ้านซื้อคอนโดหลายคนเนี่ยไม่รู้ว่ามันมีการเก็บค่าส่วนกลางเพราะบางคนเนี่ยไม่กล้าบอกยิ่งบางคนขายต่อจะไม่กล้าบอกว่ามันเท่าไหร่เพราะพอคุณอยู่ไปปุ๊บ
อืม ครับ
ค่าส่วนกลางโคตรแพงหรืออะไรเงี้ยมันเป็นเรื่องนึงที่ทำให้รู้สึกว่าแบบ มันลังเลในการที่จะซื้อจะขายมากเลยนะแต่ว่าต้องบอกว่าค่าส่วนกลางที่นี่ทำไมมันถูกครับพี่
ครับ อืมค่าสถานที่ที่ถูกเพราะว่าอะไรเพราะว่าปกติส่วนกลางมาจากอะไรมาจากค่าไฟนะฮะไฟที่จอดรถไฟเข้าไฟอาคารไฟอะไรแต่ของเราเนี่ยใช้เป็นโซลาร์เซลล์
อืม ครับ อ่า
ดังนั้นก็ช่วยลดไปมากกว่า สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แน่นอน
ใช่ซึ่งต้องบอกก่อนว่าโซลาร์เซลล์เนี่ยเป็น
นะครับ
จริงๆมันมีมานานแล้วแหละแต่ว่ามันเป็นการเปิดใจที่ว่าหลายคนอาจจะยังไม่ได้เปิดใจใช้มันซึ่งจริงโซลาร์เซลล์เนี่ยพยายามมีคนที่ได้ลองใช้แต่ส่วนใหญ่ผมยังย้ำว่าถ้าเป็นบ้านทั่วไปเนี่ยอาจจะถ้าสมมติคุณต้องมีระบบที่เป็นมันจะมีสองระบบนะพี่ระบบที่แบบว่ามีแบตเตอรี่กับไม่มีแบตเตอรี่
ครับ ครับ อ่า
ซึ่งถ้าพอเป็นระบบที่มีแบตเตอรี่เนี่ยแล้วถ้าเป็นบ้านของพวกคุณเองเนี่ยเอามาติดผมยังบอกว่ามันอาจจะยังไม่คุ้มค่าสักเท่าไหร่
ใช่เพราะมันค่อนข้างแพงเลย
มันค่อนข้างแพงค่อนค่อนข้างแพงพอมาคำนวณปุ๊บเนี่ยอ่ามันแพงกว่าค่าไฟสิบปีอะไรอย่างนี้อีกแต่ว่าถ้ามันก็คือสำหรับบางบ้านเนี่ยที่ว่ามีเงินซื้อแผงซื้อแบตเตอรี่มันก็คุ้มค่าเพราะว่า
ครับ มันช่วยลดค่าไฟตอนกลางวันได้
ช่วยลดค่าไฟแบบเห็นชัดเจนเลย
นะครับ
ซึ่งถ้าติดพวกโรงงานเนี่ยมันก็จะคุ้มค่ามากๆที่แบบว่าใช้งานไฟฟ้าแบบว่าในกำลังที่เยอะนะแต่ว่า
ครับผม อืมแต่เสริมเสริมได้นิดนึงนะจริงๆแล้วเสนาที่เป็นบ้านนะครับคือนอกจากคอนโดเรามีบ้านด้วยบ้านของโครงการเราจะมีโซลาร์เซลล์แถมทุกหลังนะ
อ่า ทุกหลังก็คือบนหลังคาบ้านเนี่ยจะเห็นแผ่นโซลาร์เซลล์เลยก็เป็นเป็นระบบที่แบบว่า
ทุกหลัง ใช่ครับก็ลดค่าไฟแน่นอน
ใช้ร่วมกับไฟฟ้านั่นแหละก็เป็นระบบที่แบบว่าจะสมมุติว่าช่วงไหนแบบว่าแสงไม่พอหรือว่าก้อนเมฆเยอะเนี่ยก็จะเป็นใช้ระบบของไฟบ้านช่วยเหลือสลับกันไปสลับกันมานะก็ซึ่งว่ามันคุ้มค่ากว่าอย่างไรมันเลยทำให้ค่าส่วนกลางลดลงได้เนื่องจากว่า
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
ทางเสนาเนี่ยเป็นคนลงทุนในการ ติดแผงโซล่าหรือระบบต่างๆเลยทำให้ประหยัดค่าไฟขึ้นประหยัดหลายๆอย่างขึ้นมันก็สามารถลดในค่าส่วนกลางขึ้นได้
ครับ อืม
อ่าซึ่งพอค่าส่วนกลางถูกเนี่ยพอเพื่อนๆฟังปุ๊บเนี่ยมันก็รู้สึกสบายใจในการที่เราจะซื้อเพราะไม่ใช่ว่าสมมติเราต้องมาเสียค่าผ่อนค่าอะไรแล้วเนี่ยพอมาดูค่าส่วนกลางปุ๊บเนี่ยถ้ามันสูงแล้วก็ไม่ไม่ที่ไม่อยากที่จะได้มัน
ครับ ใช่บางที่ซื้อง่ายแต่อยู่ไม่สบายที่นี่ซื้อง่ายแล้วอยู่สบายด้วย
อืม ครับผมที่สำคัญซื้อตอนนี้สิบเก้าโครงการที่เรามาพูดถึงเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่ใช่พร้อมอยู่นะครับหรือว่ามาพูดเพื่อที่ว่าเชิญชวนมาจ่ายเงินก่อนแต่ว่าที่นี่คือถ้าซื้อปุ๊บ
ครับ ครับ
สิบเก้า โครงการที่ผมพูดไปเนี่ยคือพร้อมอยู่ พร้อมอยู่ได้ไม่เท่าไหร่คือพร้อมอยู่จริงๆ มีเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยติดให้ทุกห้องแอร์มีตู้เย็นพร้อม มีชุดเครื่องนอนโซฟาอะไร พร้อมทั้งหมดเลย ผมมาพูดเลยนะฮะเสนาคิดย้ำอีกทีหนึ่งนะครับผม เสนาคิดนะครับผมบางนากม ยี่สิบเก้า เสนาคิด บี ที เอส สะพานใหม่ เสนาคิดฉลองกรุงลาดกระบัง เสนาคิด เอ็ม อาร์ ที บางแค เสนาคิดรัตนาธิเบศบางบัวทอง เสนาคิดศรีนครินทร์ศรีด่าน เสนาคิดสุขุมวิทบางปู เสนาคิดเวสเกตบางบัวทอง แล้วก็อีกโครงการหนึ่งนะครับ เสนาอีโคทาวน์รังสิตสเตชัน
อืม
ใครที่อยู่แถวรังสิตพรุ่งนี้ไปดูได้เลยแถวโซนรังสิตที่เราจะบอกอีกทีคือห้องเนี่ยขนาดอ่าเหมือนที่เราดูกัน
ครับ
ยี่สิบ เท่าไหร่นะตรงนั้น ยี่สิบหก ตารางเมตรเนี่ยราคาไม่ถึง หนึ่งล้านเก้าแสน เก้าแสนบาทยุคนี้หาซื้อคอนโดที่มีชื่อเนี่ยไม่ได้เรื่องง่ายนะพี่แต่ว่านี่คือของเสนานะครับโครงการของเสนาผมย้ำเลยว่าคุณเชื่อถือมาตรฐานที่การ
ครับ
มาสี่สิบกว่าปี
อยู่มา สี่สิบ กว่าปีแล้ว แล้วก็มีแบบว่าแตกขยายเป็นโครงการไม่ใช่มีแค่คอนโดอย่างเดียวมีบ้านด้วยนะฮะ
ครับ
เสนาอีโคทาวน์รังสิตสเตชันซึ่งที่ผมฟังไม่ผิดก็คือโซนรังสิตเนี่ยราคาไม่ถึง หนึ่งล้านบาท คุ้มค่ามากๆ
ใช่
เจคอนโดสาทรกัลปพฤกษ์อ่าใครฟังชื่อไหนใครอยู่ใกล้ตรงไหนพรุ่งนี้ก็ลองไปดูกันได้นะครับ
ได้เลยครับย้ำอีกครั้ง
ย้ำนะฮะใครสนใจซื้อนะครับ และเข้ามาชมโครงการเนี่ยอาจจะได้อาจจะได้ไปมาเก๊าสามวันสองคืนด้วย
ครับ
ทุกๆห้าสิบคนจะได้ไปเที่ยวหนึ่งคน
ใช่แล้วครับก็ฝากแคมเปญด้วยฮะกับในตัวของเสนากล้าให้นะฮะล้านละ
อื ม ครับผม
สามพันห้าร้อย เองนะครับผ่อนง่ายๆแล้วก็ดอกเบี้ยถูกมากปีแรก
ฮะ อืม
หนึ่งจุดเก้าเก้า ปีถัดไปเท่าไหร่นะ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับปกติเจ็ดนะอันนี้ช่วยทำให้คุณซื้อได้ง่ายขึ้น
สามเปอร์เซ็นต์กับปกติเนี่ยมัน หกถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในดอกเบี้ยนะ
ครับ
ผมจะบอกให้ว่ามันต่างกันครึ่งครึ่งมันเยอะมากนะครับ ในการถ้าคำนวณระยะยาวหรืออะไรพวกนี้มันมันมันเยอะมาก แล้วก็ที่สำคัญสุดยังย้ำอีกทีหนึ่งใครที่เพิ่งจบใหม่
ใช่แล้ว
ใครที่ทำงานอยู่ และกำลังคิดว่าจะไปเช่าห้องหรือว่าณตอนนี้เลยใครที่กำลังเจอปัญหานี้อยู่ที่แบบอ่ะผมเชื่อว่าวันนี้วันนี้เลยหรือว่าเมื่อวานเลยเพิ่งมีใครต้องได้คุยกับครอบครัวหรือคุยกับใครแน่นอนว่าแบบเสียดายค่าเช่า
ครับ อืม
มีป่ะผมอยากรู้เหมือนกัน ผมเชื่อว่า
มีไหมฮะ
ปัญหาเนี้ยคุยกันทั้งปี แล้วก็
แต่จริง เราก็อยากรู้เหมือนกันนะว่ามีลูกบ้านเราดูอยู่บ้างไหมอ่ะมีไหมฮะมีลูกบ้านดูอยู่ไหมครับลองพิมพ์มาหน่อยไหมฮะ
แป๊บนึงเขาบอกขอหมดเติมหน่อยอ่ะขอเติมคอนโดไปอีก หนึ่งพัน ห้องขนาด สามสิบ เท่าไหร่ สามสิบสี่ ตารางเมตร ขอปิดการขายอย่างน้อย หนึ่งพัน ห้องหน่อยครับ ในหนึ่งนาทีนี้ขอดูขอดูรอบๆหน่อย ทุกอย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับ แทบจะทุกอย่างเลยนะฮะ พร้อมอยู่ ขอปิดการขาย หนึ่งพัน ห้องนะฮะ ขอคนรวยในไลฟ์นี้นะครับ ช่วยปิดการขายหน่อยครับปิดการขายครับ
ครับ
คุณมีมี่
อ่ะ
อ่าโอ้โห ไม่น่าเชื่อนะฮะเจ็ดห้อง มีคนซื้อถึงเจ็ดห้อง เขาบอกว่าจะตีทะลุกัน เขาจะตีทะลุกันไปถึงเจ็ดห้อง ห้องนึงไว้เลี้ยงเลี้ยงแมวเลี้ยงโอ้ว้าว ขอบคุณทุกคนมากนะฮะ ปิดไปสี่ห้อง ขอบคุณมากนะฮะ เบิร์ด บี เค เค ยูยี่ อินตอง อืม ปิดการขาย ปิดการขาย เตียงที่เพื่อนๆเห็น เรามีให้ ไม่ได้แค่เตียงอย่างเดียว มีชุดเครื่องนอน มีฟูก มีหมอน มีให้คุณพร้อม ผ้ามงผ้าม่านอะไรพร้อมจริงๆ
อืมอ่ะ
สุดยอด ครบแล้วนะฮะ ไม่ทันนะฮะอ้ายเสียดาย
หมดอีกแล้วเหรอ
มีคนคนปิดไม่ทันพี่
โอ้หมดอีกแล้วเหรอ
อ่ะผม อ่า วันนี้ TikTok มีคูปองส่วนลดไหมครับ พี่ปูครับมีคนปิดไม่ทันผมเสียดายแทนพวกเขา ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แต่แคมเปญเขาอยู่ถึง สามสิบ มิถุนายน
อ่ะเอาเป็นว่าใครปิดการขายในนี้ไม่ทันผมคือโอ้โห ไม่ทันคือหนึ่งสามล้านเนี่ยสำหรับคนที่ดูไลฟ์ผมอยู่มันเป็นไลฟ์ที่อีกอกมากมันเป็นแค่แบบเศษเงินของพวกเขานึกออกไหมพี่
ครับ อ่าอ่า
ไลฟ์ผมแม่งมีแต่คนรวย
อืม
สุดยอดจริงๆอ่ะโอ้ย
ยังไงครับ
TikTok วันนี้ไม่ให้ flash sale นะครับ <laughs> อ่ะ
เออ
Flash sale เดี๋ยวให้พี่โทรขอ
อ่ะ
TikTok ไหม
ไม่ต้องโทษหรอกเขาไม่บล็อกตอนนี้ก็บุญละเจ๊ เฮ้ยอ่ะ
อ่ามีบอกว่าซื้อทิ้งไว้ให้ลูกไปเรียนต่อกทมก็เหมาะนะเหมาะนะ
อ่ะ ที่ผมจะบอกให้เลย ผมเชื่อว่าผมย้ำอีกที
ครับ
วันนี้
วันนี้
วันนี้ผมเชื่อว่าวันนี้เพิ่งมีคนคุยหรือว่าเมื่อวานหรือว่าไม่เกินอาทิตย์ใครที่กำลังเช่าห้องแล้วผ่อนเอ้ยกะเสียค่าเช่ามาสามปีห้าปีแล้วเพิ่งมาคิดได้แบบ
ครับ
มันน่าเสียดาย
เออพอคิดดูแล้ว
สิ่งสิ่งนี้ทุกคนจะได้เจอสิ่งนี้คืออะไรรู้เปล่า
ยังไงฮะ
จะมานึกถึงคนที่เคยบอกคุณว่าไอ้วันนั้นนะว่าแบบเฮ้ย
ไม่ซื้อไปเลยอ่ะ
ถ้ามันถ้ามันมีโอกาสนะกู้ผงกู้ผ่านเนี่ยซื้อไปเลยยังไงก็ดีกว่าผมเชื่อว่าใครหลายคนเคยดื้อเถียงคนพวกนั้นพอวันหนึ่งผ่านไปปุ๊บ
อืม ครับ อืม เสียดายว่ะ
เสียดายอ้าวมีจริงว่าผมอยากรู้
เออเสียดายเสียดาย
มีจริงไหมเออ
นะฮะ
ค่าจะส่งเท่าไหร่ขออ่านชื่อแป๊บนึงผมจะจำไว้
ส สแกนสแกนจ่ายได้ไหม
ได้ครับผมมีหลายคนที่ผมบอกให้เลยนะฮะว่าคุณผ่อนผ่อนเออเสียค่าเช่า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 ไปหนึ่งปีสองปีสามปีสุดท้ายมาเสียดายทีหลังแล้วก็เสียดายที่แบบ
ครับ
ไม่ได้ไม่ได้เชื่อคำพูดคนที่เคยเคยบอกเพราะว่าหลายคนพวกนั้นนะมีประสบการณ์มาก่อนว่าอะไรมันคุ้มกว่ากันนะฮะในระยะยาวนะครับ
ครับ
จริงค่ะมีจริงผ่อนกี่ปีผ่อนกี่ปีเนี่ยผมว่ามันน่าจะเกี่ยวกับ อ่าที่คุณอยู่ที่คุณและว่าจะผ่อนเท่าไหร่
อยู่ที่คุณและอยู่ที่คุณแล้วบางคนแต่ผมเชื่อว่า ชาวแชทอะ
อืม
สองปีก็ปิดแล้วดีไม่ดีก็ปิดเงินสดด้วย
อ่ะ ต้องบอกก่อนว่าแชทผมเนี่ยคือน่าเสียดายตรงที่ว่าถ้าใครแบบว่า หวังเรื่องดอกเบี้ยผมต้องขอโทษตรงๆว่าเพราะว่าทีมอืมเหมือนคนที่ดูไลฟ์ผมอะมีแต่คนซื้อสด
เออ นะฮะ
ทุกคนซื้อสดทีหกเจ็ดห้องต้องขอโทษจริงๆนะฮะที่อาจจะไม่ได้คุยเรื่องดอกเบี้ยอะไรเยอะแต่ผมจะบอกให้อีกอย่างหนึ่ง
ครับผม
ผมมาขอพูดย้ำเรื่องนี้ก่อนดีกว่าว่า
ว่าไงฮะ
ใครบ้างที่สามารถซื้อคอนโดนี้ได้บ้างหลายคนจะกังวลเรื่อง statement ที่ว่าสมมุติว่าพอเราจะไปซื้อของปุ๊บขอดู statement หน่อยค่ะสามเดือนหกเดือนสิ่งที่คุณเจอคือ
ครับ
มันไม่ได้มีบริษัทที่รองรับไม่ได้มีอะไรที่รองรับเลยทำให้คุณพลาดโอกาสนั้นไปทางเราเนี่ยมีการช่วยเหลืออย่างไรบ้างครับ
อ่า ครับมีโปรแกรม Live Next ที่บอกไปเนาะคือทำให้เราสามารถแบบเขาเรียกว่าเช่าเพื่อซื้อ
อืม อืม
นะเช่าซื้อก็คือเหมือนจะเช่านี่แหละแต่ว่า
อธิบายอีกทีดีกว่าเช่าเช่าเพื่อซื้อมันคืออะไร
เราได้กรรมสิทธิ์ด้วย คือปกติแล้วถ้าเกิดเราเช่าเนี่ยคือเราจ่ายเงินทิ้งอย่างที่แน็กบอกใช่ป่ะ
อ่า
สามปีอ่ะสมมุติสามปีเสียดายมาก
เสียดาย สามปีพี่ปูคูณให้หน่อยสมมติบางคนเช่าห้องตอนนี้สี่ห้าอ่ะตีไปห้าพันสมมติสามปีเท่าไหร่
เออ ปีละหกหมื่นใช่ไหมปีละเจ็ดหมื่น สองเกือบสองแสนแล้ว
อืม
ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดเราเอาเงินตรงนั้นน่ะมาเช่าเพื่อซื้อไปเลย ถ้าเกิดเราไม่ไหวจริง ๆ ก็ถือว่าเราเช่า
อืม ใช่
แต่ถ้าเกิดเราไหวเราสามารถเป็นกรรมสิทธิ์เจ้าของได้เลยเหมือนกัน
ครับผม
นะฮะแล้วมีเวลาในการปรับ
อ่า
statement ด้วยหมายความว่าบางทีเนี่ยเราเนี่ยเริ่มทำงานใหม่สมมตินะเพิ่งจบมาเลย
ครับ อ่าครับ
เงินเดือนเริ่มต้นหมื่นแปด
ครับ
อยากจะซื้อบ้านแหละแต่ว่าเอ้าเพิ่งทำงานได้เดือนเดียวอะแต่ว่ายังไม่มี
อืม
statement เลย
อ่า
แล้วอีกอย่างหนึ่งคือหนูผ่อนไหวนะแต่ว่าหนูไม่มีเวลารอให้ถึง
ครับ
หก เดือนก่อนแล้วค่อยมานั่งกว่าจะกู้เสร็จอะไรเสร็จ
อืม ใช่
เข้าเข้าลิสต์เน็กเรียบร้อยฮะ
ครับอืมอ่าต้องต้องบอกก่อนว่านะครับคุณต้องคำนวณดีๆจริงๆนะยุคนี้นะไม่ว่าใครที่กำลังจะเช่าบ้าน
เป็นเจ้าของได้ง่ายขึ้น อืม ครับ
หรือว่าเช่าคอนโดเนี่ยผมจะบอกให้ว่าถ้าคุณคำนวณดีๆและคือยุคนี้ข้อที่สำคัญที่สุดมันไม่เหมือนแต่ก่อนแต่ก่อนเนี่ยเพื่อนๆอาจจะเจอกันทุกคนจะตัดตัดบทนี้ก่อนเลยว่าโอ้ยอย่าพูดเรื่อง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 กู้
ครับ
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ